ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแมปผีอันนี้กันนะคะ เรากดเข้าไปเลยนะ เออกดเข้าไปแล้ว อุ้ย มาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้นะคะวันนี้เราเป็นเล่นเกมไม่คนกดแต่มันเป็นอะมันเป็นเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้อะ ช่างมัน อะไร กดไม่ ว้าย โอ้ ใจตาแตก ใจตาแตกเลยทุกคนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เออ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  เมื่อกี้บ้าอะไรอะ บ้าอะไรจะไม่เคยเล่นเพื่อน ตอนนี้ไปสู้เหรอ ปิดไงอ่ะอ๋อปิดงี้เอง ปิด ปิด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  ปิด ลูกนี้ไม่ฟังเราเลย อุ้ย โอ้ย ปิดเลยปิดปิด ปิด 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 ทำไมเราเพื่อน อย่าท้าทาย ที่จะอยู่ห้องนี้คนเดียว ปิดเลยเพื่อนปิดเลยปิดเลยพื้นที่ ตรงนี้ใช่ไหม ปิดเลยเพื่อนปิดปิด ปิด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 เลย ปิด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  แบบ บิลลี่บิลลี่ บิลลี่ปิดปิดโอ้ย บิลลี่มาได้ไงอ่ะตกใจหมดเลย เมม ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไปบอกไว้ปิดไว้ก่อนอย่าเบคอน ไม่ให้มันมาแล้วค่อยปิด เอา ฮะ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 เออ ตู้พัง ประตูพังประตูพัง ก็จะเปิดปิดประตูเลยนะคะ เดี๋ยวมันเข้ามา ปิด ปิด เออ จะเปิดทำไมเอาบอกให้ปิด ปิด ปิด บอกว่าให้ปิด ปิด อย่าเล่นประตูเด็กๆ เด็กเชื่อฟังครูเลย ว่าอยู่พวกนี้ ยังจะเปิดอีก โอ้โห ทยอยเปิดกันไม่หยุดเลยดู ลูกแม่บอกไม่ปิดไว้อุ้ย บอกแล้วว่าปิดไว้ ว้า ปิดปิดปิดเอาเปิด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  อุ้ยบอกไม่ปิดนี่ ปิด บอก บอกว่าให้ปิดไง ปิด ปิดตำนานท่านหนูคนเดียว นี่นี่ เข้ามา โอ้ย โอ้ยตกใจ มาได้ไง เราควรเดินออกไปดูบ้างไหมทุกคนกล้า อุ้ย ยังน่ากลัว เออ เออ เป็นบ้า โอ้โหตาเหลือก ตาเหลือกมาเลยทุกคน สนุกกับมันไหม มันอยู่นู่น เราต้องล่อมันมาใช่ไหม โอ้ย ปิด ไม่ใช่เสื้อปลาเดิฟไหมใช่ไหม ใช่ไหมเออใช่ มันเหรออุ้ย โอ้ยเตียวดูดูวิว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  ปิดปิดปิด ปิดประตูปิดปิดปิด โอ้ย โอ้ my god โอ้ย ป่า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  ไปไหนแหละ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เงา โอเคนี่คือตัวหน้าที่บูบี้ที่สุดในโลกใช่ไหม สิ มันมา มันมา โอ้ย เจ้าป่าเบิร์บใส่กันไหนไม่ใช่ จากประตูฉัน โอ้ my god เพื่อนบินได้ทุกคน โอ้ my god เอาเพื่อนคะ คะ เพื่อนมาแล้ว ไอ้นี่มันอยู่ไหนกลัว อยู่ไหน ร่างตาแดงเหรอฉันไม่รู้ฉันพูดไปงั้นแล้วโอ้ยน่ากลัว น่ากลัว ว้าย เฮ้ยสิบแล้ว คนในหมู่เรามีเลขคำว่า six seven อุ้ย six seven seven six seven คุณคนดูอุ้ย six seven six seven six seven seven I wanna kiss my six seven I wanna seven I wanna kiss my ดูย เอาตาย No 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 เอาสวัสดีคุณตัวสูง โอเคฉันมาเกิดที่บ้าน ทุกคนทิ้งฉันไว้อยู่นี่หมดเลย ไปด้วยได้ไหม ต้องวิ่งไปหาพวกนั้นเหรอ สงสัยใช่แต่ฉันต้องรีบวิ่งไป อุ้ยฉันวิ่งตามเพื่อนไปดีกว่า วิ่งตัดหน้า ไม่รู้เลยแต่ตุ๊กตา ไม่กลัว มาเปล่ามันจะสอยแล้วเปล่าวะ แต่ก่อน จะมาไหมอ่ะเพื่อน ชิมกัน อยากกินน้ำ อยู่ไหนอะน้ำอยากได้ เอานี่ นี่ ดื่มแล้วชื่นใจไม่ใช่มั้ง แล้วไง เอาแล้วแล้วไง เปิดเน่เพื่อน มีด้านในมืดจังอะ เราจะวิ่งไปเลยนะ อืม เอาเพื่อนเข้าไปได้ไง เมื่อกี้เพื่อนเข้าไปได้ไง น่ากลัว เราวิ่งลงไปเลยวิ่งลงไป วิ่งมา โอ้ย เสียงเราเสียงเราน่ากลัวเลย โอ้ย พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย ทุกคนตอนนี้เราหลับตาไปอยู่แล้วเราก็ตายนะ ไม่เลยทำรีวิวของตนเองที่ที่จะเป็นเป็นผู้ช่วยของเราเนาะ เปิดประตูไปเนาะ โอเคอยู่ที่เดิม พอลงใจ ทุบ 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 นั่นตัวอะไรตัวอะไร อืม อืม โอ้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แป้งหนูว่าหนูอยากลองใส่เสื้อฮูดแล้วกันผีอยู่แต่ หนูไม่เหลือโลมาแล้วครับพี่ อุ้ยน่ากลัว จะบ้าจะเป็นลม อุ้ย อย่านะพี่ โอ้ my god อะไร ฮะ ใจทำไมไม่ใช่ใจได้ โอ้ เอาไป เงียบ ดูแค่เกมอยู่ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอามันตายโอ้ ตายท่านี้ซะด้วยโอ้ย คืออะไรอ่ะ ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมเราไม่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยคนคืออะไรอ่ะ เอาหันหน้าไปทางนี้แล้วก็หันหน้ามาทางนี้นิดนึงนะ ได้ไงได้ไงทน หรือไม่ใช่หลอกลวงไม่ใช่หลอกลวง เปิด บอกไว้เปิด ไก่
Anything else.
ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับไปเริ่มไปเริ่มคือไฟดับ โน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  มันจะมาตอนไหนมันจะมันจำสแกร์ไหม
I'm killing you. I don't care about anything else.
น่ากลัว
Programming is just get that guy right now. Look, there is no like.
อุ้ยดีนะอยู่ใน safe zone อุ้ย เฮ้ยตัวนี้มัน อยู่นี่ อู้อู้แม่ ฉันจะมาพวกแกได้วันไหนก็อุ้ยใช่ ลำเบิ่มเบิ่ม กล้ามใหญ่มากโอ้ my god คนคือกล้ามใหญ่ กล้ามใหญ่สักคือ คนก็ตัวสูงมากเลย ว่าอะไรเนี่ย มันอยู่ไหนกันอะ มันอยู่ไหนกันอะ โอ้ย นี่ตายนะ แรงอะทุกคน
I'm killing you. I'm killing you.
มันโผล่มาจาก ไหนก็ไม่รู้
I don't care about anything else.
อ่ะทุกคน
I my programming is just get that guy right now.
เรา มาแล้วเหรอ
There is no like.
ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่ห้องน้ำ Skibidi Toilet หรอ เอาคนไปไหนดีอ่ะ ไปเลยไหม ขอ reset ใหม่ก่อนฉันไปเกิดที่อื่นได้ไหม
There is no, like, oh, he's running? Oh, oh, oh. No, no, yes.
กลับมาเกิดใหม่ที่ ไม่ต้อง ไม่เกี่ยวของฉันไว้สิสกู๊ป ดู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 เลย จะลงไปด้านล่างแบบนี้แหละ เดี๋ยวนี้มันด้านบนเหรอ ทางถูกปิด อะไรเนี่ย ฉันมาผิดทางเปล่า ไฟก็ดับน่ากลัว อย่างยิ่งฉันไม่เคยมาเกิดตรงนี้เลย แล้วก็ reset ดีกว่า เสียงอะไรอ่ะทุกคนน่ากลัว อุ้ยรอบนี้เพื่อนเป็นสัตว์ประหลาดสองตัว โอ้ my god ตอนนี้คนเป็นเยอะมาก โอ้ my god โอ้ดีเธอแต่งตัวเหมือนเพื่อนฉันที่ชื่อว่าฮารุเลย เข้ามาที่นี่อยู่ไหม เธอมีประตูเยอะดีอยากบอกว่าจะ รอดตายนะ โอ้ my god ตัวบ้าเลย ลักษณะก็ประมาณตัวนี้ฉันว่าทุกตัวเกี่ยว ภาคนี้น่าจะเกี่ยวข้องแต่มันภาคนี้น่าจะเกี่ยวข้องบ้างดีกว่า ภาคนี้บ้างที่เป็นสีม่วงน่าจะเป็นนินจาเต่า มันชื่อว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยดูเราว่ามันใช่นินจาเต่าไหม โลมาเหรอ ปิดปิดปิด ปิดก่อน ไปกับ เราสามารถทะลุเพื่อนได้นะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกโอเคทุกคนตอนนี้เรียงกันครบนะคะ เพื่อนเรียงครบเลย แบ่งแถวออกไปฝั่งนั้นอีกได้ไหมนี่วันนี้กระตุก ตาย ดูดีฉันตายได้ยังไงนี่ ตัวเล็ก โอเคตอนนี้เราอยู่ชั้นด้านล่าง สภาพนี้ โอ้วันนี้ที่คนไฟไหมเอาไหม หายตัว นี่น่าจะใช่ตัวเดิมใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณทุกคนสังเกตตรงเหลือที่เครื่องอยู่ในสภาพ คุณทุกคนลองผ่านหน้าจอไม่ได้ ทุกคนคือเราต้องอยู่ตรงนี้ตลอด หรือบั๊กอาจจะบั๊กก็ได้เดี๋ยวเราดูกัน ตัวอะไร ตัวไหน โอ้วันนี้ต้องให้เรียนดู ตายไปเนี่ย ทุกคนอย่าลืม นะคะบ๊ายบาย